你好สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็จะมาเรียนภาษาจีนกับ 张慧静老师 กันอีกแล้วนะคะ今天跟张慧静老师一起学中文นะคะ วันนี้มาเรียนจีนกัน วันนี้ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดนะคะ练习本快乐学汉语เล่มนี้ขึ้นมานะคะ打开书第33页เปิดหนังสือไปที่หน้า 33 ค่ะ วันนี้เราซื้อจะมาพาทำเลี่ยนสีแบบฝึกหัดกันค่ะ เด็กๆมาดูโจทย์ค่ะ เขาบอกว่า看一看写一写中文和拼音ดูรูปแล้วเขียนคำศัพท์ภาษาจีน พร้อมกับอะไรคะและเขียนสัทธอักษรพินอินลงไปด้วยนะคะเรามาดูข้อที่1นะคะ ข้อที่1ตี้อีถีเขาให้รูปอะไรมาคะเด็กๆให้รูปคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะให้รูปคอมพิวเตอร์ต้องเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ต้องเกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตแน่เลยนะคะ เราเปิดเครื่องเปิดแบบเรียนไปพร้อมๆกันเพื่อหาคำศัพท์เพิ่มมาเติมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่างหว่างช่างหว่างใช้อินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆเขียนภาษาจีนคำว่าช่างหว่าง แล้วก็เขียนพินอินของคำว่าช่างหว่างลงไปนะคะอันนี้ให้เด็กๆเขียนภาษาจีนช่างหว่าง แล้วก็พินอินช่างหว่างนะคะ ช่างหว่างก็คือการใช้อินเทอร์เน็ต ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปดูตี้ซันเคอร์กับตี้ซื่อเคอร์ประกอบกันนะคะ อันนี้คำศัพท์นี้จะอยู่ตี้ซันเคอร์บทที่3ใจหลายข้อต่อไปตี้เออร์ถีเรามาดูกันคืออะไรคะ รูปภาพร้องเพลง งานอดิเรกคำว่าร้องเพลงคืออะไรคะช่างเกอนะคะ ช่างเกอคือร้องเพลง ฉะนั้นเด็กๆจะต้องเอาตัวภาษาจีนคำว่าช่างเกอช่างเกอไปเขียนนะคะ ช่างเกอแล้วก็พินอินแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คำศัพท์อยู่ในตี้ซันเคอร์บทที่3เราเปิดหนังสือควบคู่กันไปกับการทำแบบฝึกหัดเลี่ยนสีนะคะ 再来我们看รูปนี้คืออะไรคะเด็กๆเป็นอะไรเอ่ย ฟังเพลงใช่ไหมคะ ฟังเพลงภาษาจีนว่ายังไงคะเด็กๆ 听音乐听音乐听音乐คือฟังเพลง ฉะนั้นให้นำตัวภาษาจีนคำว่า 听音乐มาเขียนตรงนี้นะคะ แล้วก็เติมด้วยพินอินด้วย再来第四题เรามาดูข้อที่4ค่ะรูปภาพคืออะไรคะ ดูภาพยนตร์ ดูหนัง อันนี้ก็จะต้องคำศัพท์จะต้องอยู่ใน第四课บทที่ 4 แล้วนะคะ 看อะไร 看电影ภาษาจีนก็จะเป็น 看电影看电影看电影คืออะไรคะ ดูภาพยนตร์ เราเขียนตัวภาษาจีนลงไป พร้อมกับพินอินด้วย 再来เรามาดูข้อที่ไหนที่เท่าไหร่ ที่อู่ข้อที่ 5 กันดีกว่านะคะ อันนี้คืออะไร วาดภาพนะตัวการ์ตูนคือวาดภาพ วาดรูปนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ ภาษาจีนวาดภาพคืออะไรคะ画画画画画画คือวาดภาพเราเติมภาษาจีนคำว่า画画ลงไปพร้อมพินอินนะคะคำศัพท์ของ画画วาดภาพอยู่第三课บทที่ 3 นะคะเด็กๆ 再来ข้อที่六คืออะไรคะเจ้าของกำลังลูบหัว สัตว์เลี้ยงอยู่นั่นเอง สัตว์เลี้ยงตัวนี้น่ารักมากเลยเห็นเขออ้ายนะคะ ภาษาจีนจะต้องเติมคำว่า饲养宠物饲养宠物饲养宠物คือเลี้ยงสัตว์นะคะเด็กๆ饲养宠物ก็คือเลี้ยงสัตว์คำศัพท์จะอยู่ใน第三课บทที่ 3 นะคะ เขียนภาษาจีนต่อด้วยพินอิน ข้อชีรูปนี้คืออะไรคะ ปั่นเก่งจังเลย ข้อชีจะต้องเป็นขี่จักรยานแน่เลยดูจากรูป ฉะนั้นการขี่จักรยานภาษาจีนคือ 骑自行车骑自行车ขี่จักรยาน เอาคำศัพท์คำว่า骑自行车มาเขียนด้านบน แล้วก็ต่อด้วยพินอินด้านล่าง คำศัพท์อยู่ใน第三课บทที่ 3我的爱好งานอดิเรกของฉันนั่นเองค่ะ 再来第八题ข้อที่ 8 รูปภาพคืออะไรคะ ถ่ายภาพเนาะ ถ่ายภาพ ถ่ายรูป ภาษาจีนถ่ายภาพคืออะไรคะ 拍照拍照อยู่ใน第三课บทที่ 3 เช่นเดียวกันนะคะ生词คำศัพท์ 拍照เขียนภาษาจีนลงไป พร้อมด้วยพินอิน อันนี้ยากไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลยนะคะ很容易ง่ายมาก很简单ง่ายมากนะคะ เราเป็นคำศัพท์ที่เรียนมาหมดแล้วนะคะให้เด็กย้อนกลับไปดู第三课และ第四课บทที่ 3 และบทที่ 4 ท้ายบทจะมีคำศัพท์ให้เราได้เรียนรู้กันอยู่นะคะนำมาเติมลงในแบบฝึกหัดให้เรียบร้อย เสร็จแล้วส่งเราซื้อด้วยนะคะ ใจเจียนนะคะเด็กๆ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าอีกเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราซื้อด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดการเรียนออนไลน์ในยุคนี้กันนะคะ โอเค ใจเจียน บ๊ายบายค่ะ